เคยมีอาการปวดสะโพกร้าวลงขาจากกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทกันไหมครับ วันนี้ผมมาสอน 3 ท่าในการบริหารยืดกล้ามเนื้อเพื่อลดอาการปวดเอาไปใช้ที่บ้านง่ายๆด้วยตัวเองครับ ท่าที่1นะครับให้เรานอนหงายในลักษณะนี้ครับพร้อมกับกอดเข่าขึ้นมาชิดที่บริเวณหน้าอกในลักษณะนี้นะครับกอดค้างไว้นับ1ถึง15ทำ3ถึง5รอบครับ ท่าต่อไปนะครับเราจะยืดที่บริเวณสะโพกทางด้านข้างบ้างครับให้ใช้ขานะครับไขว้ในลักษณะนี้ครับแล้วบิดตัว ค้างไว้นับ1ถึง15ทำ3ถึง5รอบเช่นเดียวกันครับ ต่อมานะครับให้ใช้ขาข้างที่มีอาการปวดไขว้ในลักษณะนี้ครับใช้มืออีกข้างสอดเข้าไปในลักษณะนี้ครับแล้วดึงเข้าหาตัวเอง ให้ตึงเท่าที่ทนได้ทำค้างไว้นับ1ถึง15ทำ3ถึง5รอบเช่นเดียวกันครับ เท่านี้อาการปวดที่บริเวณสะโพกที่ร้าวลงขาก็จะดีขึ้นครับลองทำดูวันหนึ่งประมาณสัก4รอบนะครับเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอนแล้วเปรียบเทียบกันสัก 2-3 อาทิตย์ลองไปใช้ดูครับ